สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับ แหลมจานนะครับ มี เอฟ ซี นะครับถามมาเยอะนะครับว่า ซื้อแหลมจานมานะครับ ไม่รู้นะครับว่าขั้วไหนบวกขั้วไหนลบนะครับ ก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนชมคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่ยาวครับสั้นๆ ในส่วนของแหลมจานนะครับ เป็นตัวนี้เป็นแหลมจานสี่นิ้วนะครับ ทั่วไปครับ ก็สำหรับวิธีการ ดูนะครับขั้วไหนบวกขั้วไหนลบนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับ ตรงขั้ว ลำโพงนะครับ นี่นะครับ มันจะมีแต้มสีนะครับ ทุกตัวนะครับถ้าเป็นของใหม่นะครับอันนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ มันจะแต้มสีแดงนะครับตัวนี้มัน ภาพไม่ค่อยจับ ขั้วลบนะครับมันจะไม่มีสีแต้มนะครับมันจะเป็น ขั้วธรรมดาเปล่าๆนะครับใสๆ เงาๆนะครับ นี่ มาดูขั้วบวกครับ อันนี้ขนส่ง เล่นซะยับเลยครับขั้วบีหมดเลยครับ นี่นะครับขั้วบวกนะครับมันจะเป็นแถบสีแดงๆนะครับเขาจะแต้มสีแดงมาให้นะครับ นี่นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดครับแต่ว่าให้เพื่อนสังเกตนะครับ ทุกตัวนะครับถ้าเป็นแหลมจานนะครับแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ครับ เขา จะแต้มสีมาให้นะครับจะเป็น จุดสังเกตนะครับ อาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะครับที่ไม่ใช่สีแดงนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสีแดงนะครับ นี่ ถ้าเป็นลักษณะนี้คือขั้วบวกนะครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับเพราะฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับไม่มีแต้มสีนะครับ จะเป็นลักษณะเดียวกันทั้งหมดครับ อันนี้คือวิธีสังเกตนะครับง่ายๆครับสำหรับแหลมจานครับ ก็ประมาณนี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ